อุ้ยมีตัว ท่านผู้ชม หมายนี้บ้าง เอ้ยหมายไหนก็ไม่มีตัวฮะ ลองดูหมายนี้ดูกัน ก่อนตรงนี้แล้วกันนะฮะนะ อุ้ยโดน โอ้ยโดน โอ้โห มีตัวจริงด้วย อือหือ โอ้นี่ไงกระสูบ เจอแล้วนี่กระสูบ อือหือ โอ้ เรียบร้อยเลย นี่ ท่านผู้ชม หย่อนหย่อนก็โดนโอ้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 ย อือหือนี่ฮะ นี่ครับไซส์ก็ ไม่ค่อยใหญ่นะฮะนะ ว้าว แค่หยอดหยอดครับผมโดนเลย นะ เรียบร้อยกระสูบไซส์สวยหมายนี้ ตัวนี้ก็ปล่อยครับ ไซส์เล็กไปครับผมนะปล่อยดีกว่าฮะนี่ ไป รอดไหมเนี่ยต้องรอดต้องรอด อึ๊บ โอเคไปแล้วครับ โอ้โหดูโอ้โห โอ้โห ช่อนใหญ่เว้ย โอ้โห เฮ้ย ช่อนหรือว่าชะโด มาแล้วโอ้โห เฮ้ยทำไมกัดแรงอย่างงี้ โอ้ ไอ้ป๊อกครับผมท่านผู้ชม นี่ฮะ อือหือ มาเล่นเหยื่อปลอมในรอบหลายหลายหลายเดือนนะเนี่ยก็รอดเลยนี่ฮะ วัดสวนแล้วก็โอ้โหพุ่งเลยครับผม โอ้โหนึกว่าช่อนใหญ่นึกว่าจะได้ต้มยำปลาช่อนแล้วนะ โอเค โอ้โห เรียบร้อยครับผมทริปนี้รอด โอเคเดี๋ยวมาดูต่อครับ เออ นี้ปล่อยก่อนครับผมนะปล่อยก่อนตัวเล็กไปนะเป้าหมายของเราคือปลาช่อนนะครับผมนะ โอเคปล่อยไป ไปแล้ว โอ้ยดูหูย นี่ช่อนแง่แง่ นี่ ไซส์สวยครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ ช่อนในรอบหลายปีเอ้ยรอบหลายเดือนนะครับผมเรียบร้อยเลยใส่แกงได้เลยนะเนี่ย